สวัสดีครับวันนี้ Amulet Ping จะนำเสนอข้อมูลเกี่ยวกับเหรียญหลวงปู่โต๊ะพระครูวิริยกิติ รุ่นสองอายุครบ แปดสิบสอง ปี หลังยันตรีนิสิเหเนื้อเงินวัดประดู่ฉิมพลีธนบุรีกรุงเทพมหานครปี สองพันห้าร้อยสิบ แท้ดูง่ายมีร่องรอยงานเชิงช่างแกะบล็อกสดวัตถุมงคลเหรียญยอดนิยม หลวงปู่โต๊ะอินทสุวรรณโนหรือพระครูวิริยกิติเป็นพระเกศอาจารย์ชื่อดังแห่งวัดประดู่ฉิมพลีเขตธนบุรีกรุงเทพมหานครท่านมีชื่อเสียงในด้านการปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐานและมีวัดปฏิบัติที่เรียบง่ายสมถะได้รับความเคารพศรัทธาจากพุทธศาสนิกชนทั่วประเทศเหรียญหลวงปู่โต๊ะพระครูวิริยกิติรุ่นสองอายุครบ แปดสิบสอง ปีเนื้อเงินวัดประดู่ฉิมพลีธนบุรีกรุงเทพมหานครปี สองพันห้าร้อยสิบเอ็ด เหรียญรุ่นนี้จะสร้างขึ้นในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบเอ็ด เพื่อเป็นที่ระลึกในวาระที่หลวงปู่มีอายุครบ แปดสิบสอง ปีถือเป็นเหรียญรุ่นสองของท่านหลังจากที่รุ่นแรกจัดสร้างไปแล้วและได้รับความนิยมสูงมากนักสะสมรุ่นเก่าๆมักจะมีการเก็บพระไว้ในกรอบป้องกันการโดนสัมผัสเหรียญจึงเกิดการเปลี่ยนแปลงเนื้อตามธรรมชาติเหรียญมีร่องรอยการแกะบล็อกสดที่ชัดเจนตัวหนังสือคมชัดลึกมีร่องรอยสนิมเกิดจากความเก่าของโลหะแห่งเหี่ยวตามกาลเวลาเปลี่ยนแปลงตามอายุการสร้างของโลหะแท้ดูง่ายจำนวนผลิตน้อยหาพบยากแบ่งปันให้บูชาให้ผู้ที่มีบุญสัมพันธ์เก็บไว้เป็นคู่บารมีสะสมไว้วันข้างหน้าให้บูชาจะยิ่งสูงขึ้นไปกว่าปัจจุบันเหรียญนี้เป็นการครอบครองของ Amulet Ping เหรียญหลวงปู่โต๊ะพระครูวิริยกิติรุ่นสองอายุครบ แปดสิบสอง ปีเนื้อเงินวัดประดู่ฉิมพลีธนบุรีกรุงเทพมหานครปี สองพันห้าร้อยสิบเอ็ด พุทธคุณวัตถุมงคลรุ่นนี้ได้รับความศรัทธาสูงเพราะปรากฏประสบการณ์จากผู้ที่บูชามากมายโดยเฉพาะเหรียญรุ่นแรกที่มีพุทธคุณโดดเด่นในด้านแคล้วคลาดปลอดภัยจากอันตรายภัยพิบัติและอุบัติเหตุเมตตามหานิยมเหมาะกับผู้ค้าขายติดต่อธุรกิจเจริญรุ่งเรืองหนุนดวงหนุนการงานเหรียญหลวงปู่โต๊ะพระครูวิริยกิติรุ่นสองอายุครบ แปดสิบสอง ปีเนื้อเงินวัดประดู่ฉิมพลีธนบุรีกรุงเทพมหานครปี สองพันห้าร้อยสิบเอ็ด คือวัตถุมงคลที่มีทั้งคุณค่าทางพุทธคุณและคุณค่าทางประวัติศาสตร์เหมาะสำหรับผู้ศรัทธาหรือผู้สะสมพระเครื่องที่มีแนวทางชัดเจน เหรียญนี้ไม่เพียงเป็นเครื่องรางคุ้มครองแต่ยังเป็นสัญลักษณ์ของศรัทธาอันมั่นคงในพระกรรมฐานสายปฏิบัติอย่างแท้จริงเหรียญหลวงปู่โต๊ะพระครูวิริยกิติรุ่นสองอายุครบ แปดสิบสอง ปีเนื้อเงินวัดประดู่ฉิมพลีธนบุรีกรุงเทพมหานครปี สองพันห้าร้อยสิบเอ็ด ผู้ศรัทธาหลายท่านยืนยันว่าเหรียญรุ่นนี้ช่วยเปลี่ยนชีวิตได้จริงในหลายสถานการณ์ถือเป็นเหรียญยอดนิยมที่ควรค่าแก่การสะสมด้วยความเก่าแท้งานแกะบล็อกชัดเจนไม่ใช่เหรียญถอดพิมพ์พุทธคุณเข้มขลังพิมพ์ทรงสวยและมีประวัติการจัดสร้างชัดเจนหากพบเหรียญแท้สภาพดีถือว่าเป็นหนึ่งในของดีมีคุณค่าทั้งในเชิงพุทธศิลป์และพุทธคุณอย่างแท้จริงเหรียญหลวงปู่โต๊ะพระครูวิริยกิติรุ่นสองอายุครบ แปดสิบสอง ปีเนื้อเงินวัดประดู่ฉิมพลีธนบุรีกรุงเทพมหานครปี สองพันห้าร้อยสิบเอ็ด ไม่เพียงแต่เป็นพระเครื่องที่มากด้วยพุทธคุณและพลังศรัทธาหากแต่ยังเปลี่ยนไปด้วยประวัติศาสตร์และความขลังที่สืบทอดจากพระเกจิผู้เรืองเวททั่วประเทศเหมาะอย่างยิ่งทั้งสำหรับการบูชาคุ้มครองชีวิตและการสะสม เพื่ออนุรักษ์คุณค่าทางจิตใจและมรดกพระพุทธศาสนา หากท่านใดสนใจสามารถเข้าไปศึกษาได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท Amulet Ping ดอท คอม หรือสแกน คิว อาร์ Code ได้ที่นี่ ท่านถูกใจในการนำเสนอกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อไม่พลาดในคลิปต่อไป